ถ่ายยัง
ถ่ายละ
ถ่ายตอนเปิดไว้ โอเคตรงปกครับ
เป็นไรนะ
ครับคิ้วของเซ็นทรัลแอร์อยู่ด้านในนะครับ หกหมื่น BTU สามสิบ นี่เลย ครับตรงนี้ข้างล่างเป็นฝักบัว โอเคครับ
ของเซ็นทรัลนะครับ หกหมื่น BTU นะเขาจะปั๊มดาวเข้าระบบก่อนนะครับ แล้ว เวลาเราติดตั้งเนี่ยให้เรา ปล่อยน้ำยาจ่ายน้ำยาให้ระบบนะ โดยปล่อยทาง liquid หรือท่ออัดนะครับ ก่อน ก่อนแล้วค่อยไปเปิดท่อ ท่อบริการท่อดูดตามทีหลังนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิดแอร์กัน แอร์ขึ้นมาครั้งแรก แปด แอมป์นะครับ แล้วตอนนี้ก็ run ขึ้นมา เก้า แอมป์นะครับ ส่วนเกจตอนนี้ลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ท่อ low ท่อ high อยู่ที่ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ อ่า ตอนนี้ท่อ low ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามระยะรอบของ อาร์ สามสิบสอง น้ำยา อาร์ สามสิบสอง จะน้ำยาสูงกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการปิดน้ำยากันครับ การถอนฝาชุบออกจากระบบ